เอาไหนไปรถไผ ไปรถไผ
รถได้แบ่งครับ
บ่ได้ไปรถตู้ของเขาติ อันเนตรเด็กอะนะ
เรียนอยู่บ้านครับเรียนอยู่
ติโอ้โห ว่าอยากมาเรียนหยัง
เรียนตีกลองครับ
นี่เอาเขาบ่ให้มาเลยติ
แต่มาได้อยู่มันโดนๆเที่ยมาได้ไหมครับ
ติ
ว่าแต่อยู่ไกลอยู่ไกล
บ่แม่นอัน นึกว่าแม่นเรียนอะแม่นอันเรียนอยู่บ้านแล้วก็อัน มันไปเรียนโรงเรียนพุ่นติ
อยู่บ้านครับ
อยู่อันวิกตอเรียติ
ครับจ้างครูมาสอนครับ
ว่าจังได๋มันกล้าอยู่ผู้เดียว
แล้วอยู่จังซั่นครับ
อือ
แต่ผมอยู่นำมันก็ซ้ำมันอยู่ผู้เดียวแล้วผมอยู่แต่เทิงห้อง
ติ โอ้เขามาสอนอยู่บ้านนั่นเถอะ
แม่นครับ
อืม สวัสดีทั้ง10ท่านนะคะ13ท่านนะคะ พี่น้องกำลังเก็บของมาทันแล้ว เจอกันศรีเมืองใหม่ค่ะคืนนี้ <laughs> มาอันนี้เลี้ยวหอดมือ เขาบอกว่าอัน หมูปิ้งไม้ละ10 บาทไม้ใหญ่ๆมาหั่นอยู่นี่อยู่สี่แยก
เงินบ่ออกเดี๋ยวเงินใส่ซื้อ
พี่ ฟ้าเว้าคักเว้าแน่เนาะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บเวทีซอย ตอนนี้คอนวอยกำลังจะเก็บ ทำไมกำลังจะเก็บแล้วใกล้จะแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ค่ะ โอ้ย เพิ่นปิดไฟแล้วเลยฮ้อน สวัสดีค่ะแม่เจสวัสดีค่ะ เขาโยนรถผ่านเอาเต้นอันนี้เพิ่นก็บอกกะกู้เนี่ย เนี่ยเพิ่นก็บอกกู้เต้นมื้อนี่ ว่ามันเต้นเฮาติ ว่านี่แม่เต้นนี่แม่ พี่ บ่บัดอันนี้เพิ่นคือกู้สนอกหว่า โอ้ยกินแล้วก็อิ่ม <laughs> ห้าผาหงายหลังเนาะเนี่ย <laughs> ขาจีบปานยางเลยติเนาะ คุณพี่น้องว่าท่านได้แล้วคุณ เมื่อคืนคนหลายว่าไหม หลายค่ะ คนเต็มเลยเต็มเดินเลย ปาดเบิ้งพุ่นอ่ะ พี่น้องเอ้ยพุ่นเหลือนั่งร้านอันนี้ทั้งว่าท่านได้แล้ว ผู้มั่งกับมั่งผู้แบกขึ้นรถกับแบก แต่ว่าเป็นเฮ็ดเนี่ย2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วเพิ่นก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอ้ เด็กเด็กน้อยก็นั่งกินข้าวทารถบัสรถบัสก็บ่ทันได้ออก รถบัสยังไม่ออก แม่แตงนะคะบ่แม่นแตนเด้อพี่น้องแตงงองูสะแลต่อเต่างองูนะคะ มื้อนี้เล่นอยู่ศรีเมืองใหม่ค่ะ อำเภอศรีเมืองใหม่ รถบัสจอดพาออก พร้อมกันรถคอนวอย อันนี้รถ คอสตูม รถบ้านรถคอสตูม อันนี้รถบัส แม่ขึ้นลงขึ้นลงนี่นี่ล่ะเขาบ่พามันออกบ่ได้รถตันทางมันออกบ่ได้ค่ะต้องคอยถ่าออก ให้รถอัน หกล้อเพิ่นออกก่อน
ไปจับกันแย่งนะบอกเย็นเนาะมีคนเจอเขามาเห็นไหม
ที่รักผู้เดินมา
หลามอะไรรู้บ้านเลยรู้คือไง
เอาก็ว่าพ่อมึงกินข้าวแซ่บไปซะเนาะ
ว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจบินตามเสียงวิหกนกพงศกรนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ กับเพจลูกๆ
นี่แจงเป็นหัวหน้ากัน นั่นบอกมื้อนี้พากันเฮ็ดเลยเด้อ
<laughs> โอ้ยเห็นรักษามือจะแล้วบ่ล่ะ แม่แตงพ่อจ๋า เป็นทุกอย่างให้วงแล้วจ้าเมื่อคืน น้ำตาเป็นอะไร เมื่อคืนมันมาแม่ ลาสิเต้นนะพะนะแม่หนูจะเต้นนะ เต้นช่วงคอนเสิร์ตช่วงสุดท้ายว่าซั่นเพิ่นก็ขึ้นนั่นพอเพิ่นขึ้น เพลงเปิดตัวปุ๊บเพิ่นก็มาแต่งตัว ก็เต้นทุกเพลงจนเต้นฮอดเพลงปิดเลยค่ะเมื่อคืน แม่แตงพี่จ๋าออกรถใหม่คือว่าเห็น อ๋ออันนี้แม่บ่ฮู้เด้อค่ะเด้อเพิ่นนั่น ธนาโดนแม่ก็เห็นแต่เวลาเขาหลังฮ้าน บัดไปผัดมาเพิ่นแยกกันจักเพิ่นไปจังไหน แม่บ่เห็น มันอาจจะเอารถใหม่มาขับมั้ง สู้ไปน้ำลูกนั่นล่ะแม่เต้ <laughs> ก็สิสู้ละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได โอ้ย โอ้ ไม่เห็นหัวออกแดดพี่น้อง เอา อันนี้ก็คนงานติเนี่ยโอ้ยอีหลาจะมาเฮ็ดเด้อลูก มันสิตกทับตีน อันนี้แผนกยกลังค่ะ ลังชุดแดนเซอร์นะคะแต่ว่านะหนักเลยพี่น้อง ปีกายนี่เป็นถุง ปีกายนี่เป็นถุงลายแบบนี้ปีกายเป็นถุงลายค่ะปีนี้เป็นถังน้ำแข็ง โอ้
หลักไก่
ฮะ
หลักไก่
เป็นยัง
พูดมันอยู่หลัง
ตี
ไม่อยู่บนตัวหรอก
อ้าวคือยังมาอยู่ใกล้ห้านให้ได้หนึ่งก็ได้ อันนี้รถลังชุดเด้อพี่น้องนี่ เป็นถังน้ำแข็งอ่ะแม่มีหอดเสียงอีสานมาเดี๋ยววันนี้มานำมาเอาตี นี่แม่
เริ่มร่างมาจากไหนมาเริ่มร่างเขามาเอาบ้านเนี่ย
ฮะ
จะไหนมีคนร่างเสียงอีสานบ้าน
ท่านแล้วเสียงคือกันอยู่เด้อแต่ว่าลงไทยคือกัน หลานสาวนอนแล้ว อัน น้องอายนอนแล้วค่ะนอนอยู่เทิงรถตู้ค่ะ คุณแม่สู้สู้ <laughs> สู้อยู่แล้วค่ะ ก็จะเก่ง ที่พ่อไม่เป็นไม่รู้ค่ะ ก็คอยมาหาตอนนั้นยุ ตอนไปเรียนใกล้ๆค่ะ เมื่อนี้เรียนอยู่ศรีเมืองใหม่ อำเภอศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีค่ะ ไกลพี่น้อง 200 กว่าโล มื้อนี้ รถคอนวอยก็น่าจะไปถึงพุ้นละมั้ง เที่ยงพุ้นละมั้ง บ่เที่ยงก็บ่าย คอนวอยก็เป็นตาลิโตนเพิ่นอยู่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ได้เงินขึ้นมาแล้วเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็จะได้นอนช่วงหมอลำเล่น ถ้าผู้ใดอันพักผ่อนก็ได้พัก กับเวลารถแล่น ไปฮอดเพิ่นก็เฮ็ดงาน อีหล่าก็สิบ่หนักดอกกัน เพราะว่าใหญ่กว่าหลัง <laughs> เอ้า อันนั้นเหรอ <laughs> จับหวีขึ้นหวีขึ้นรถหยังผู้เดียวนั่น ปันป๊อปอายนั่นแหม สวัสดีตอนเช้าค่ะแม่ สวัสดีค่ะ อีหล่าแม่ท่านได้ไปนำหมู่เลย เขาไป รถออกบ่ได้